อะไร อ่ะถูก นภันถูกอ่ะ จีถูกไหม
ถูก
ข้อถูกข้อที่สองเขาบอกว่ามาม่าหมายถึงข้อใด
แม่
แม่อ่ะถูก ต่อมาเขาบอกว่าภาษาจีนในข้อใดหมายถึงเสือ ข้อไหน ข้อไหน
เราหูไม่ใช่เสือแล้วเราเนี่ย
เหลาหูก็เสือถูกแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ
อืม
เหลาหูเสือ
เอาถูกเฉย
ติ๊กถูกไปสิต่อมา
โอ้ตัว
เหมาจื้อหมายถึงอะไรเหมาจื้อแปลว่าอะไร
คุณติ๊กให้ผมดีกว่า
จริงๆอะไร
แล้วนภันติ๊กคนเดียว
โอ้ ย
อ่ะเขาบอกว่าเหมาจื้อแปลว่าหมวกผิดผิดกิดดูด้วย
อ้าวผมถูก
มันจะแปลว่ากระเป๋าได้เหมาจื้อแปลว่าหมวกต่อมา
แปลว่ากระเป๋าคือเราแปล
เฉอ เฉอแปลว่าอย่างไร
เฉอคือเสียงอะไร
อ๋อ
อืม
ข้อที่
ชอบเฉอ
ไม่เบอร์ยังเบอร์
ไม่อ่ะข้อที่ห้าให้ฟรีเพราะมันโจทย์ผิด
อืมผิดก็ไม่เป็นไรเพราะผมก็ไม่ได้คะแนนแล้ว
ไม่เป็นไรก็ห้ามตรวจไปอ่ะ ต่อมาข้อที่หกฉวางแปลว่าอะไรฉวางแปลว่า เตียง
อ่ากินถูกเย้
โอ้โห
นี่เดาล้วนเลย
อ่ะภาษาจีนในข้อใดหมายถึงปีนักษัตร ปีนักษัตรหมายถึงอะไร
อืม
หมายถึงอะไรกิจรู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะจะบอกข้อสุดท้ายที่กิจตอบข้อไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่าอ่ะข้อ
เย้
C ที่แปลว่าเย่เย่แปลว่า เดือนเหนียนแปลว่า ปี
จบ
สู้ สู้อะไรวะ
จำไว้ว่าอะไรที่มันเขียนยากๆคือปีนักสัตว์
น่าจะอ่ะเออคำว่าชู่ คำว่าชู่
ถูกถูก
เอเด้อเอเด้ออ่ะอ่ะอ่ะข้อที่8 3ยกไม่ยกให้จำเอ้ยไม่ยกสิเพราะมันไม่ได้อันนี้อ่ะ มันเป็นตัวย่ออ่ะเขาบอกว่าภาษาจีนในข้อใดหมายถึงเสือ มันมีคำว่าข้อ A หลง B หนิว C หูคือคำไหน
หก
หู
หก
อ่าถูก
อืม
ต่อมาภาษาจีนในข้อใดหมายถึงบ้านนีวอ
อะไรไหน
อ๋ออยู่หน้านี้อันแผ่นนี้อ่ะเจีย คือข้อไหน A B C
เจียมแปลว่าครอบครัว
เจียเจียแปลว่าบ้าน
อ๋อ
ถูกอันนี้ของนภัน ของกิจไม่ได้ตอบผิด อ่ะต่อมาอันนี้ของคุณ ต่อมาเขาถามว่าชูเป้าแปลว่าอะไร อ่ะ A กระเป๋า
ไม่ตอบ
B ดอกไม้ C แจกัน
ไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบอ่ะไม่ได้ตอบก็ผิดไปหมดอ่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A ต่อมา เขาบอกว่า ให้นักเรียนโยงเส้นจากคู่คำ ศัพท์รูปภาพให้สัมพันธ์กับความหมายต่อไปนี้ให้ถูกต้องอ่ะข้อที่หนึ่ง รูปใครนี่ เขาคือใครคะ
ครูไง
อ่ะเขาคือคุณปู่ อ่ะคำไหนที่อ่านว่าคุณปู่
เย่
เย่เย่อ่ะถูกต้องอ่ะกิดผิดไปเพราะกิดไม่ได้ดู อ่ะคำต่อมาข้อที่สองรูปใครคะ
ผมหมดเวลาละ
อ่ะไหนนายถูกต้องไหนนายกิดผิดเพราะกิดไม่ได้ทำ
ห้ามตามละ
ต่อมารูปที่สามคือรูปคุณ อะไร
พ่อคุณแม่
คุณพ่อ
เขาบอกไม่นะ
คืออะไรพ่อคือป้าป้า
หนูว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกัน
ใช่ก็เลยถึงมา อ่ะการนี้ก็คือคุณแม่หมาหมากับป๊าป๊าอ่ะกิดผิดอีกเพราะกิดไม่ได้ทำ อ่ะต่อมาข้อ
ผมว่านะ เอามา
อะไร การผิดเราเลยใช่ไหม อ่ะต่อมาเฉลยดูด้วยกิดดูด้วยอ่ะข้อที่ห้าคือรูปใคร
พี่ชาย
พี่ชายคือ
ก็เกิด
โบโบ
เกอเกิดถูกต้องอ่ะเกอเกิดผิดอ่ะ
ฮะ
ถูกแล้วเกอเกิดอ่ะข้อที่หก
เธอก็ผิดเลย
คือใคร
เจเจีย
ข้อหกค่ะเจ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 ถูกต้องน้องทำตอบถูกแต่กิดคือไม่เอาเลยสักอันยกเส้นคือไม่รู้เลยต่อมา
ผมยอมเส้นตรงแม่อะ
ข้อที่เจ็ดคืออะไร
คือเหมือนไม่
ไม่ถูกต้องเขาคือน้องสาว ต่อมาข้อที่แปดคือ
ติติ
เจเฮะคืออะไรนะ
ติติมั้ง
ตีตีถูกต้องเขาคือน้องชาย
ใช่
ต่อมาข้อสุดท้ายข้อเก้าอะไรข้อสุดท้ายข้อที่เก้าคืออะไร
ข้อเก้า เป่าเป่า
เป่าเป้าถูกต้องก็คือเด็กทารกหรือเบบีของเรานั่นเอง ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่10คือ
เจีย
เจีย ใช่ อ่ะเจียแปลว่าบ้านที่เห็นเป็นรูป